วิธีใช้งานสีสเปรย์ เอ ที เอ็ม สำหรับพ่นรถมอเตอร์ไซค์ใครๆก็พ่นได้แค่ดูคลิปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมพื้นผิว เตรียมพื้นผิวเฟรมรถหรือแฟริ่งที่จะพ่นด้วยการขัดกระดาษทรายละเอียด ขั้นตอนที่สอง เขย่ากระป๋องก่อนพ่น เขย่ากระป๋องสีสเปรย์ เอ ที เอ็ม ก่อนพ่น สองถึงสาม นาทีทุกครั้ง ขั้นตอนที่สาม พ่นให้ห่างจากชิ้นงาน พ่นให้ห่างจากชิ้นงานประมาณ หนึ่ง ฟุตหรือ สามสิบ เซนติเมตร ขั้นตอนที่สี่ พ่นสีรองพื้น เตรียมพื้นผิวเรียบร้อยแล้ว พ่นสีสเปรย์ เอ ที เอ็ม รองพื้นเบอร์ เอ สองหกหก ก่อน ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ สามสิบ นาที ขั้นตอนที่ห้า พ่นสีบรอนซ์ประกาย หลังจากพ่นสีรองพื้นเบอร์ เอ สองหกหก แล้ว ให้พ่นด้วยสีสเปรย์ เอ ที เอ็ม สำหรับพ่นรถมอเตอร์ไซค์สีบรอนซ์ประกาย เบอร์ เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ทิ้งไว้ให้แห้ง ขั้นตอนที่หก พ่นสีสเปรย์รถมอเตอร์ไซค์ พ่นด้วยสีสเปรย์ เอ ที เอ็ม สำหรับพ่นรถมอเตอร์ไซค์ ตามเฉดสีที่ต้องการ ทิ้งไว้ให้แห้ง ขั้นตอนที่เจ็ด พ่นสีสเปรย์เคลือบ และจบงานด้วยสีสเปรย์ เอ ที เอ็ม เคลือบเงาเบอร์ เอ หนึ่งศูนย์ ทิ้งไว้ให้แห้ง ขั้นตอนที่แปด ล้างหัวพ่นเมื่อเสร็จงาน ล้างหัวพ่นโดยคว่ำกระป๋องและพ่นลมเปล่าๆออก แค่นี้ก็จะได้เฟรมรถหรือแฟริ่งที่สวยงามถูกใจแน่นอน